เกมนี้นะครับมีการอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มรถนะครับ สามคัน ในหน้า garage นะครับ แล้วก็ Gallery Buy นะครับ จะมีทั้งหมด สาม คันนะครับ เดี๋ยว ไล่ไปทีละคันก่อน ตัวนี้นะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก เค นะครับ ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดแปด เค ความสะดวกสบายเนี่ย เยอะกว่าตัวนั้น หนึ่งแต้มนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ นี่ Skyline สองพันยี่สิบ นะครับ สามร้อยห้าสิบสอง เค นะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่ม terminal นะครับ เข้ามาใหม่ เพิ่มประเทศนะครับ แล้วก็เพิ่มเมืองเข้ามาใหม่ด้วยนะ มีการ bug fix นะครับ แก้ไขบั๊กต่างๆ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าบั๊กอะไรบ้างนะครับ การอัปเดตใหม่นะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือรถสามคันนะครับ เพิ่มเมืองแล้วก็ เพิ่มประเทศเข้ามาใหม่นะครับ ใครที่ยังเล่นอยู่ก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับ